สวัสดีครับ EarthZah ST นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม starseed asnia trigger กันนะครับ วันนี้นะครับมีอัปเดตกิจกรรมแล้วก็ตัวละครใหม่เนาะที่เรารู้ๆกันนะครับ
今はそんなに忙しくないし。
ก็จะเป็นน้อง
休める。
อ่า
ちゃんと休
Eradica นะครับธนูแสงที่ skill ค่อนข้างที่จะดูดีดูดีเลยล่ะนะครับผมก็เอาไว้เล่นได้หลาย content เนาะตีบอสหรือว่าตี guild arena ก็โอเคซึ่ง arena น่าจะปั่นป่วนเพราะว่ามี skill ที่ทำให้ศัตรูเนี่ยหายไปจากสนามด้วยนะครับ ตรงนั้นเนาะก็จะช่วยในเรื่องของ มันช่วยในเรื่องของไอ้เนี่ยเนาะเราทำให้ฝั่งเราได้เปรียบในเรื่องของการทำ damage ฝั่งตัวตรงข้ามเนาะนะครับสักระยะหนึ่งแต่ว่าข้อเสียเลยคือ เวลาศัตรูมันหายไปเนี่ย เราไม่สามารถทำ damage กับตัวที่มันหายไปได้นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของตัวนี้เล่นกับคีได้ดีด้วยนะครับ อืมมีลดหลบหลีกแล้วก็ลด damage อะไรประมาณนี้ด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับก็จะมีในส่วนของกิจกรรมใหม่ของน้องแล้วก็เหมือนเดิมแหละครับผม
いろんな芸術品を鑑賞してください。
เล่นลุยแต้มแล้วก็มาแลกของเนาะพวกตั๋วกาชาต่างๆนะครับ รวมถึงตัวละคร เอส อาร์ ด้วยนะครับ ส่วนกิจกรรมที่มีเข้ามาที่ผมเห็นตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นวงล้อ นี่ครับ กิจกรรมวงล้อของ Eradica นะครับ ตรงนี้ก็มีกิจกรรมเหมือนกับจิ๊กซอว์แหละนะครับ ที่เขาเรียกว่าเหมือนเราทำ quest ประจำวันครบอะนะครับ เราก็ได้มาหมุนอะไรประมาณนั้นนะแล้วนอกจากนั้นยังมีอัปเดตก็จะเป็นร้านค้าแล้วนะครับ ร้านค้าที่ต้องเติมนะนะครับสำหรับสายเติมก็ดูเอานะครับ เติมดีไม่เติมดีนะครับ มาอัพกาชานะครับผมแน่นอนว่าที่ที่แล้วก็พูดคุยกันนะว่าสายฟรีเราจะเปิดหรือว่าข้ามดีนะครับสำหรับคนที่แบบไม่ได้อวยหรือว่าไม่ได้ชอบจริงๆเนี่ยสามารถที่จะข้ามได้นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นตัวละครที่เก่งก็ตามนะครับ แต่ว่าในตำแหน่งเนี่ยมันยังมีตัวละครที่เราไม่ต้องใช้แสงธาตุแสงตัวนี้ก็มีมาเล่นนะครับ ในระยะไกลหรือว่าในอนาคตที่จะมีตัวเข้ามาใหม่อย่างเช่นพวกน้องคาตานะน้องอะไรเอมมี่ที่แรงๆนะครับ รวมถึงน้องเอ่อคอเดียที่เป็นธนูธนูไฟนะครับ มานะครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่าถ้าสายฟรีจะจุ่มให้เปิดสักสามสิบแค่สามสิบการันตีนะครับ ให้มันให้มันการันตีครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดการันตีมันออกหรือว่าออกก่อนเนี่ย ถ้าเกิดมันได้น้องจริงๆก็คือ โอเค ดวงดีแล้วก็น่าจะพอแค่นั้นไม่ไม่ควรที่จะถลำลึกนะครับ ถึงแม้ว่าเอาจริงมันใช้ตัวละครในการอัพขั้นเป็น แอล อาร์ มันมันง่าย แต่ว่าการที่จะออกตัวซ้ำเนี่ยมันยากแสงมืดเพราะว่ามันไม่มีการันตีตัวละครประจำตู้นี่นะครับ สำหรับ rate ดูกันหน่อยแล้วกันนะครับ โอ้โห ได้ข่าวว่า rate ก็ หนึ่งจุดหก ใช่ไหม นะครับ นี่ครับ ก็โอกาสที่เราจะได้ตัวละคร rate up หรือว่าตัวหน้าตู้ก็คือ หนึ่งจุดหก แล้วก็ ตัวอื่นๆอีกก็เป็น สองจุดสองแปด นะครับ แล้วก็เป็น wishlist ศูนย์จุดหนึ่งสอง โดยที่อัตราที่จะได้รับตัวละคร เอ อาร์ เนี่ยอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะ พอมันออก เอ อาร์ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย เราต้องมาลุ้นอีกทีนะครับว่ามันจะตกไปที่ อันไหนนะครับ ระหว่างตัว rate up นะครับ ตัว wishlist หรือว่าตัว เอ เอส อาร์ ทั่วไปนะครับ อืม ก็ถือว่า มีโอกาสอยู่นะครับ แต่ว่าผมไปดูสตรีมเมอร์หลายๆช่องแล้วนะครับ โดนกันไปเยอะนะครับสำหรับตู้นี้ออกยากนะครับ มาเดี๋ยวผมจะเปิดสัก สามสิบ แล้วกันนะ เดี๋ยวใช้เพชรเอาอีกห้า อีกห้าคูปองแล้วกันเนาะ มาดูดวง บางคนเห็นผมเห็นมีมีคนโพสต์เยอะนะครับ ว่าในกลุ่มว่า โดนกันไปหลายหลายอย่างนะครับ หลายเพชร เฮ้ย เฮ้ย หลอกให้ดีใจเปล่า <laughs> ถ้าสิบตัวมาเลยก็ก็ดีนะครับ
何かありましたらお。
แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าผมไม่ได้ เอาจริงเปิดอะทุกคนคาดหวังหมดแล้วล่ะว่าเออเราจะได้ตัวละคร
ご命令。
rate up แต่ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ผมแค่จะมาดูเฉยๆว่าเออ
次のタ
เสี่ยงนะครับ หวังเฉยๆว่ามันจะมาหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย <laughs>
Oh my god!
เพื่อนๆครับ อย่าโกรธผมนะครับที่น้องมันมาสิบหมุนแรก
これぞ真理そのもの。
ขอร้องล่ะ อย่าโกรธผมนะ อันนี้ก็คือผมผมก็คาดหวังว่ามันจะออกนะครับแต่ก็ไม่คิดว่า
アルセーズのEradica です。崇高たる真理を探求し、
มันจะมาสิบสิบหมุนแรกเลยนะครับ
あらゆる芸術領域を追求しています。
อืม
鑑定が必要。
โอเคนะครับ <laughs> ตกใจเหมือนกันทุกคนเออ บ้าไปแล้วนะครับ แล้วคือมันมาอย่างเงี้ย ผม ตอนแรกผมกะว่าเออจะโดนการันตีแล้วกันนะครับ เอาไงดีครับ อ่ะนะครับ เปิดให้หมดแล้วกัน เปิดแค่แค่ใบทองนะนะครับ พอเปิดใบทองพอแค่นั้น แหม มาซะ ตอนแรกผมก็คิดว่าจะไม่จะไม่ออกหรอกนะครับ
お元気でしたか？
จะหลุด
私の名前はマナ。
มาเฉยนะครับ ช่วงนี้ผมไม่เห็นกิจกรรมในเรื่องของการเปิดแล้วได้ตั๋วเลยนะครับ ตั๋วทอง ไม่รู้ว่าได้เปล่ารอบนี้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะ เผื่อว่าเขามีให้ตรงให้ตั๋วอะไรเนี่ย อ่ะ อย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นแพ็คเด้นเนาะ เวลาเราเปิดเราได้ตั๋ว ไม่มีนะครับ ไป ก็เดี๋ยวไปเปิดอีกสิบหมุนนะครับ โดยที่ใช้เพชรแล้วกันนะครับ อืม ผมใช้หนึ่งพันเลยนะ ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิบหมุนสุดท้ายนะครับที่เรามาเสี่ยงดวงกัน โอเคนะครับ เกลือ ก็ เราได้นะครับหนึ่งตัวเนาะ สิบหมุนแรกนะครับอันนี้ก็จะเป็นสกัด ซึ่งตรงเนี้ยผมจะยังไม่หมุนนะครับเพราะว่า ผมจะเอาไว้หมุนตู้ น้องดาบมืดนะครับซึ่งตัวนั้นเนี่ยผมอยากได้มากๆนะครับแต่ก็ถึงมาผมก็คงไม่ได้เปิดเยอะนะครับอาจจะเปิดแค่นิดหน่อยเหมือนกันเหมือนกันคล้ายๆตู้นี้แหละนะครับผมเพราะว่า มันไม่ควรที่จะทุ่มสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยนะครับมันยังมีตัวละครที่ ที่ไม่ใช่สายอ่าที่ไม่ใช่เป็นแสงมืดนะครับที่มันน่าเปิดแล้วก็มันใช้ได้ยาวเหมือนกันนะครับตรงนี้เนาะก็ เตือนเตือนไว้แล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายฟรีสายเติมน้อยเนาะที่ไม่ได้แบบอวยหรืออะไรมากเนี่ยก็ ไม่ควรที่จะเปิดตู้นี้นะครับข้ามได้ข้ามนะครับแต่ถ้าจะเปิดก็อย่างผมก็ได้เนี่ยสามสิบหมุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาให้มันการันตีตรงเนี้ยนะครับแต่จริงผมที่ผมเปิดได้สิบหมุนแรกเนี่ยผมก็ควรพอแล้วนะแต่อันนี้ก็คืออ่ะลองซะหน่อยไหนๆก็มีตั๋วทองนะครับอยู่ ยี่สิบห้าใบนะแล้วก็บวกเพชรไป หนึ่งพัน โอเคนะครับก็เปิดให้ดูว่าเรทมันเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็เหมือนมันล่อซื้อแหละนะครับแล้วมันออกเร็วเนี่ยก็ ก็เพื่อที่ให้เราเปิดต่อนั่นแหละนะครับ อืมก็ เตือนไว้แล้วกันนะครับสำหรับสายสุลต่านก็เขาคงจะจัดกันแหละนะผมไปดูสตรีมเมอร์เนาะอย่างอย่างใครอย่างพี่บิ๊กอย่างอ่า
な、何の真似だ。男女間の交際はもう少し慎重に。
แอดออสหรือว่าอ่า
こういう行為は
แอดแอดกล้องหรือว่าไอเนี่ยช่องค่ะอะไรนะคุณฮูกอ่ะเออคุณฮูกก็ทำ
一つずつ段階を踏まえて行うものだ。
แอล อาร์ นะอืมแต่ก็โดนไป หนึ่ง หนึ่งพันสองร้อยเออหนึ่งพันสองร้อยตัวนะครับก็ถือว่า
な、
เยอะอยู่นะ
何の真似だ。
นะครับแต่เขาชอบอ่ะเอออันนี้ก็คือสายอวยนะครับอันนี้ก็ไม่ว่ากันสำหรับใครที่มีต้นทุนหรือว่า
男女間の交際はもう少し慎重に。こういう行為は一つずつ段階を踏まえて行うものだ。
ทรัพยากรในการจัดก็จัดได้นะครับแต่สายฟรีสายเติมน้อยก็แนะนำว่าข้ามได้ข้ามนะครับไม่แนะนำให้เปิดนะครับผมโอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
レイトロンで。